แนะนำสินค้าขาชิงปรับระดับฐานขนาด3นิ้วชนิดสแตนเลสโดยวัสดุที่ใช้ทำขาชิงคือสแตนเลส304ทนทานต่อการกัดกร่อนของสนิมมีความทนทานและความแข็งแรงดูแลรักษาง่ายโดยมีขนาดความกว้างของนอ็อตและยาวจนถึงฐานชิง m 1 6คูณ150มิลิเมตรระยะห่างเกลียวจะอยู่ที่2พิชความยาวส่วนตัวน็อตจะอยู่ที่115มเมตร ความหนาของพื้นฐานชิ่งอยู่3มิลิเมตรสามารถปรับเอียงได้ไม่เกิน5องศาแต่เดี๋ยวก่อนหากท่านประสบปัญหากับพื้นเป็นรอยขอแนะนำยางรองพื้นขนาด3นิ้วที่จะช่วยป้องกันไม่ให้พื้นเป็นรอยและยึดติดกับพื้นได้ดียิ่งขึ้นโดยขาชิ่งน,นี้สามารถรับน้ำหนักได้300กิโลกรัมครับสนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Best Conveyor Center สินค้าโรงงาน แนะนำโดยวิศวกรที่มีประสบการณ์มากกว่า18ปี